มะม่วงนายรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหนอะ
โรงเรียน
ทำไมรู้ว่าเป็นโรงเรียนอะ
คุณบอกผมเมื่อกี้
ฉันยังไม่ได้บอกนายเลยอะ
<laughs>
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่สถานที่แปลกๆนะคะ ทุกคนไอนี้ไอคิดว่าน่าจะเป็นโรงเรียนเนาะไอได้ไปชวนนายมะม่วงมาล่าท้าผีนะคะ ทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะเจอผีจริงหรือเปล่า เราต้องหาทางเข้าให้ได้นะมะม่วง
ผีมีจริง
อุ้ยเสียงอะไรอะ
ตูลงยิมบอกว่าล็อก
แล้วก็ต้องหาทางอื่นเข้าสิมันวิ่งได้ไหมอะอ๋อนี่วิ่งได้อยู่ไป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 
ทำไมเมาส์มันเร็วจังเลยอะ
ทางนี้ไปเข้าไม่ได้แฮะ เราต้องรีบหาทางเข้าไปให้ได้นะมะม่วงรู้ไหมว่าฉันลืมอะไรในนี้ไม่มีอะไรหรอกเอ้ยมะม่วงตรงนี้มีประตูตรงนี้มีประตูตรงนี้เป็นประตู
ล็อกประตู
นี่
กระตุกตู้ล็อกประตู
เอา ไม่ใช่ประตูอ่ะอ๋อนี่ไงนี่เข้าอุ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้ตีประตู
รู้ว่า ตุ๊กแกแดงตุ๊กแกแดงตุ๊กแก
อะไรเนี่ยใครมาเล่นสีตรงนี้อ่ะโอ้
ไอ้ตีนตุ๊กแกตีนตุ๊กแก
my god ค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาเราก็เจอกับรอยเท้าสีแดงนะคะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นนายมะม่วงเอาสีมาเล่นในโรงเรียนร้างแน่ๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกระทั่ง มาถึงอันนี้อะไรอ่ะห้องโถงกีฬานะคะทุกคนอันนี้ห้องบาสเกตบอลเนาะตอนนี้นายมะม่วงอยู่ไหนทำไมปล่อยฉันให้ฉันเดินคนเดียวเนี่ยตอนนี้เราถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะทุกคน
ผมหนาว
สระว่ายน้ำนี่มันมีอะไรอ่ะเราต้องเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆก่อนนะห่วงยางเอาไปเล่นน้ำได้ไหมเนี่ยรอยเท้าเดี๋ยวรอยเท้ามันเปลี่ยนอุ๊ย
ยัง อุ้ยเหม็นเน่าเน่าเหม็น
กลิ่นเหม็นมากเลยทุกคนโอ้ my god อันนี้อะไรมีรูปด้วยมะม่วงมีรูปเด็กผู้หญิงกับผู้หญิงผมขาวหน้าตาไม่น่าไว้ใจเลยแฮะแล้วก็มีรูปของคนสร้างแบบ <laughs> น่าจะใช่นะทุกคนแล้วก็มีเอกสารเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีขยะที่เน่าเหม็นตรงนี้ แล้วก็ โอ้ยเดี๋ยวโซว่า <laughs> อะไรอะ
เจ้าช่วย บอกว่า
มีโซว่า Valorant อยู่ในนี้ด้วยทุกคน <laughs> โอ เค
I am the hunter
แล้วก็มีเจ้าแมวส้มนะคะกำลังตาเรืองแสงปิ้งๆอยู่เลยน่าจะเป็นแมวของเจ้าของแมปแน่ๆเลย โอเคฉันออกไม่ได้อะเดินออกไม่ได้มะม่วง ตายทำแล้วทำไงดีอะ เดินออกไม่ได้โอเคออกได้แล้วฉันคิดว่าเราเดินตามรอยเท้าไปดีกว่านะเราไม่รู้ว่ารอยเท้านี้จะพาเราไปไหน
หาผี
มันไม่อาจจะไม่ใช่ผีก็ได้อาจจะเป็นภารโรงเล่นสีก็ได้นะมะม่วง
ผีมันคือผี
ฉันคิดในแง่ดีไว้ก่อนอุ้ย
ยันเอากุญแจไงกุญแจ
มียันอยู่ในนี้ด้วยแฮะ ใครทำอะไรไว้ในนี้มะม่วงเนี่ยมาทำจัดฉากให้ฉันกลัวหรือไงอะ
ผมไม่ไว้ใจเกมแบบนี้คุณดูสีสิสีท้องฟ้ามืดมน
ออกจะสดใสจะตายอ่ะห้องไหนเสียบกุญแจได้
ประตูลงยิ้มเนี่ยประตูลงยิ้มที่ล็อกนี่
อันนี้ไหมโรงยิมตรงนี้มีตะไคร่น้ำเต็มไปเลยอะทุกคนโรงเรียนนี้น่าจะแบบว่าเกิดคดีอะไรบางอย่างนะคะทุกคนทำให้แบบว่าโรงเรียนนี้เละตุ้มเป๊ะอันนี้ไม่มีประตูตรงนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ได้ไหม เอ้ยใช้ได้มะม่วงตรงนี้มันต้องใช้กุญแจ ในห้องในโรงยิมมะม่วงเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยอุ้ยอ้าวมาตอนไหน
เดินตามคนอยู่
เอ้าทำไมฉันไม่เห็นนายเดินตามฉันมา
ไม่รู้
นายเป็นผีแน่ๆเลยมะม่วงอย่ามาใกล้ฉันตรงนี้ก็มีต้นซากุระนะคะทุกคน
ทำไมต้นมันแดงอ่ะ
แต่มันเรืองแสงได้นะมะม่วง
อุ้ยตกใจหมดเลย
เอ้ย มะม่วงมีกระดาษตรงนี้
ต้นซากุระมาทำอะไรที่นี่
เรา ตรงนี้ไม่เคยมีต้นซากุระมาก่อนนะอ๋อเข้ามาแล้วอุ๊ยอะไรอะมีกระเป๋ากุชชี่กระเป๋ารูปไดคิตตี้โอ๊ยเฮ้ยอะไร มะม่วงเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เดิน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 
ในนี้มีกระเป๋ากับล็อกเกอร์เก่าๆเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ไอคิดว่าน่าจะมีเด็กที่แบบติดอยู่ในนี้แน่ๆเลยอ่ะ อันนี้ห้องอะไร อันนี้ห้องดนตรี
ไม่ขำแล้วไม่ขำแล้วคุณไม่ขำแล้วกลับบ้านกลับบ้านเร็วกลับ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 
ไม่เอา ฉันอยากสำรวจนะว่าในนี้มีอะไร ตรงนี้มีห้องใต้ดิน แล้วก็มีจดหมาย มะม่วงไป
อ่านไม่ออกมองไม่เห็น
มานี่ มานี่ อีกห้องนึงมีอีกห้องนึงด้วยหันหลังกลับมา ฉันอุตส่าห์แบบพานายเล่นแบบแมปผีต้อนรับวาเลนไทน์เลยนะ
บ้าบอเลยคุณ
เอ้ย ตรงนั้นมีกุญแจ ในห้องนี้มีกุญแจมะม่วง แล้วก็มีรูปอะไรแปลกๆอยู่ในนี้ด้วย เฮ้ย มะม่วง ทำไมไม่บอกฉัน ไม่เอา ไม่ดู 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 แสงซาวมันแบบ อะไรอะ มะม่วงอย่าเดินเข้าไปว้าย
ไอ้เหี้ย
หายไปแล้วทุกคน ห้องนี้ไม่น่าไว้ใจ เมื่อกี้เป็นผีผู้หญิงแบบใส่ชุดเดรสสีขาว แล้วก็ใส่หมวก ตรงนี้ไปไม่ได้แฮะ ไปได้แต่ห้องเนี้ยมะม่วงเราคิดว่าเราต้องลงห้องใต้ดินแน่ๆเลยอะ
เงียบแล้ว
ฉันไปแล้วฉันไปแล้ว มาตามฉันมา นี่ ตรงนี้มีประตูอยู่ โอเค กุญแจใช้ได้ค่ะทุกคน แล้วทำไมต้องเปิดประตูเบียดฉัน โอ๊ย โอ๊ย
โอ้โอ้โอ้เบาเบาเบา
ปิดก่อนปิดก่อน เข้าไปเลย
ทำไมมันมืดอ่ะมันเข้าไงอ่ะ
อุ๊ย อะไรอะ
โอ้เข้ามาแล้ว
มืดจัง มืด มืดมาก ไม่มีไฟฉายเหรอ เอ้ย
โอ้ทางยาววิ่งละ
ใครอะ มะม่วงนั่นใครตรงนั้นน่ะ ฮัลโหล นั่นใครอะ มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าอะ
ผมถอด หูฟังละถอดหูฟังละ
เฮ้ย ทุกคน เขาร้องไห้ เป็นไรหรือเปล่า นี่ฮัลโหล เธอเป็นอะไรอะ ร้องไห้ทำไมอะ มีอะไรฉันช่วย ว้าย หรือเปล่า ไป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 เข้าไปเข้าไปไหนนายบอกว่านายไม่เคยกลัวผีไงอะ
ไม่สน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  ไม่สนไม่สนโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยตากวิ่งแล้วนะ
เอ้ย เมื่อกี้ เรายังอยู่โรงเรียนอยู่เลยทุกคน และตรงนี้คือแบบว่าเหมือนเป็นเหมือนหมู่บ้าน เหมือนอะไรสักอย่างอะทุกคน มีร้านขายของเต็มไปหมด ไฟก็ยังเปิดอยู่ มีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลยอะ
บรรยายไปคุณบรรยายเก่งจังเลยคุณไม่ดูสถานการณ์เลย
เอาฉันก็แบบว่ากำลังบิ้วอารมณ์อยู่ไงล่ะ มาเร็วๆ รีบเดินมา อย่าชักช้า stamina ฉันจะหมดแล้ว ค่อยๆเดินดีกว่า stamina หมด
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ว้าย
โอ้ยแกตกใจ
โอ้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 ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไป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  อันนี้อะไรอะ
โอ้ยเขาวงกต
ทำเพื่อน้องๆ มะม่วง สู้ๆ
เอาออกแล้วออกเกมแล้วสนแล้ว
ไม่ได้ ฉันเหงาอ่ะ เดี๋ยวเธอชัตเตอร์หน้าเธอค่อยหาคนมาร่วมชะตากรรมกับเธอ
Object File Key Inside Door โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยแห้ง
มันมีเสียงอะไรแปลกๆ ทุกคน
ซ้าย
ตอนนี้มะม่วงงอแงแล้วทุกคน ตายแล้ว เพิ่งงอแง เดี๋ยวฉันจะพานายไป
แบบนี้มันน่ากลัวไม่อยากเล่นไม่อยากเล่น
ไม่เป็นไรมะม่วง
ไม่เอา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 ไปไม่ไปซ้ายไปซ้ายนี่มันตันนี่
เดี๋ยว ฟังเสียงก่อนมันมีเสียงนะนายต้องฟังเสียงดีๆเอ้า
ไปไหนคุณอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่เมื่อกี้มันทะลุมาฝั่งนี้ได้เราต้องเดินไปตามลองเดินตามไฟดูซิเผื่อแบบเจอห้องอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องมีห้องสักอย่างหนึ่งอ่ะเดินตามทันไหมเนี่ยอุ๊ยนี่ไงมะม่วงมีห้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อุ๊ยอะไรอ่ะมีคนโดนแทงน่าจะเป็นไอ้เจ้าผีตัวเมื่อกี้แน่ๆเลยทุกคน
เจอกุญแจแล้ว
ได้กุญแจแล้วเราต้องหาประตูทีเนี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้อะเดินสุ่มๆไปก่อนแล้วกันเราค่อยต้องฟังดีๆนะเผื่อแบบไอ้เจ้าผีตัวนั้นเดินมาตรงนั้นน่าจะเป็น safe zone นะเมื่อกี้แบบให้แบบผีเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ไอต้องแบบว่าคอยดูแลมะม่วงนะคะทุกคนอันนี้ก็ตัน <laughs> ตายแล้วทางไหนดีอะมานี่มานี่เข้ากลับมาห้องเดิมเดี๋ยวนี้เร็วๆมานี่มานี่มานี่ มะม่วงอยู่ไหนกลับมาเร็วๆ
มันไม่ได้น่ากลัวนะมัน jump scare ตกใจ
ไม่รู้อะทุกคนคือตอนนี้เราติดอยู่ในเขาวงกตแล้วซึ่งเราไม่รู้ด้วยนะว่าทางตรงนี้ต้องไปไหนต่อม่วงมันมาแล้วอุ้ยมาแล้ววิ่งหนีกลับมาห้องเดิมเร็วๆ โอ้ยมะม่วง
สนไม่สนวิ่งอย่างเดียวไม่สนไม่สนวิ่งอย่างเดียวไม่สนไม่สน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเข้ามาห้องนี้ได้ด้วยอ้าย เอ้ามันเข้าห้องนี้ได้เห็นทางออกก่อนก็ออกไปก่อนเลยนะมะม่วงไม่ต้องรอฉันเอ้าวนกลับมาที่เดิม
อืม
ได้กุญแจแล้วเดี๋ยวออกไปตั้งหลักก่อนแล้วก็ลองไปทางขวาดูเผื่อจะเจอประตู
ใช่ใช่ใช่หนึ่งหนึ่ง
นี่แหละออกไปแล้วออกไปแล้วต้องใส่หูฟังอ่ะไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินเสียงไอ้ผีตัวนั้นเลยนะแป๊บนึง
ทางเดิมนี่ทางที่เรามาเมื่อกี้นี่เข้าไปเมื่อกี้เราเจอตรงนี้นี่ จำรูปมันได้
มันเดินไปทั่ว
หรือว่าขวาแล้วก็ขวายาว
อุ๊ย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 มันมาเสียงมา ตอนนี้ฉันเดินมาไหนไม่เราไม่รู้ น่าจะกำลังเดินวนกลับอ่ะเดี๋ยวเราขอหาเวลาหาประตูสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตรงที่เราเจอประตูแล้วเนาะเพราะว่ามันนานมากเลยอ่ะโอเคปะมะม่วงหาประตูต่อกันเลย รู้เสียงใกล้มากเลยโอ้
อยู่หน้าประตูนี่ไง
ทำไมชอบอยู่หน้าประตูอ่ะ โอ้ แล้วมันไล่เลยนะ เออ
ออก
ไปแล้วพอถึงแยกตรงนั้นอะลองดูก่อนว่ามันอยู่ไหม
ไงมันวิ่งออกมาซ้ายอ่ะไปทางนี้ก็ได้นะแกเรียบกำแพงไปไปได้สองทาง
ประตูอยู่ตรงนั้นไหม
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอเคโอเคโอเคไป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 เปิดเปิดเปิดเร็วๆแก โอเคเข้าไปอ้าย
เปิด โอ้ยเปิดได้ละเปิดได้ละเปิดได้ละ
ไม่รู้อะ
คือเราต้องล่อให้มันวิ่งเราต้องอ้อมอ่ะเราต้องวิ่งอ้อมเลยอ่ะ
คือเราเปิดเราต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตูอะไม่งั้นเราจะติด
เดี๋ยวเรา ใช่ใช่เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตู
โอ๊ยเปิดตัวไปไปไปเลยเลยรีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าโอเค ทุกคนคะตอนนี้ไอกับนายมะม่วงก็ผ่านประตูตรงผ่านเขาวงกตมาได้แล้วอุ้ย
โอ้ย
ยากมากเลยอะ
อ๋อ chapter 2
chapter โอ้ แค่ chapter แรกก็เหนื่อยแล้วทุกคน
เออ
oh my god โอเคค่ะทุกคน ก็ตอนนี้ไอกับนายมะม่วงก็ผ่านเจ้าผี The Mimic มาได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็เขาวงกตเมื่อกี้คือแบบว่าไอกับนายมะม่วงใช้เวลาในการไขปริศนาแล้วก็หาแผนที่ดูนะคะทุกคน ใช้เวลานานมากกว่าจะผ่านตรงนี้ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวไอกับนายมะม่วงก็ต้องขอพักก่อนเนาะ เพราะว่านายมะม่วงก็กลัวแบบผีมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยว EP หน้าไออาจจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยเนาะ คิดว่ามันน่าจะยากมากแน่ๆเลย โอเคค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอแล้วก็นายมะม่วงทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไอกับนายมะม่วงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า
ทั้งหมดมันคือการแสดงไง
นายไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
งั้นนายก็เล่นคนเดียวนะ
เราไม่เล่นไม่สน
<laughs>